เดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพสุธา ฮะ ไม่ใช่ดิ เอาละทะเลาะและทะเลาะกันเนื้อเพลง อ๋อฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภาสู่ท้องฟ้าหัวใจพี่ไปถึงได้สบตาเพีย ใจพี่แทบติดตึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้องเอ้ยไม่ยาก ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แกแก้มน้องแนงนั้นนางกว่า แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยรู้ชื่อดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง เออ